สวัสดีทุกๆคนนะคะ เจโฮป สมาชิกวง บี ที เอส ได้บริจาคเงิน หนึ่งร้อย ล้านวอนนะคะ สมาคมบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ โฮปบิท ได้ออกมาประกาศเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมว่า เจโฮป บี ที เอส ได้บริจาคเงิน หนึ่งร้อย ล้านวอน หรือประมาณที่ สอง ล้านบาท เพื่อเอาชนะความเสียหายจากฝนตกหนักที่กรุงโซลนะคะ สมาคมบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ โฮปบิท ซึ่งเป็นองค์กรที่เชี่ยวชาญด้านการระดมทุนเพื่อบรรเทาสาธารณภัย เป็นองค์กรเอกชนนะคะ ที่ก่อตั้งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ โดยหนังสือพิมพ์ผู้แพร่ภาพกระจายเสียงและกลุ่มสังคมทั่วประเทศนะคะ และเป็นองค์กรบรรเทาทุกข์ทางกฎหมายเพียงองค์กรเดียวที่สามารถสนับสนุนกองทุนบรรเทาสาธารณภัยธรรมชาติในประเทศได้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกๆคนด้วยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ